สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้ Coin Shopee จ่ายเป็นวงเงินบัตรเครดิตนะครับ นั่นก็คือการใช้ Coin Shopee โดยที่เราไม่ต้องซื้อสินค้านั่นเอง ขั้นตอนก็คือเราเข้ามาที่หน้าแรกของ Shopee นะครับ จากนั้นเข้าไปที่ดูเพิ่มเติม จากนั้นไปที่เติมจ่ายจอง แล้วก็บิลค่าบัตรเครดิตสินเชื่อนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีบัตรเครดิตต่างๆขึ้นมามากมายเลยนะครับ ตัวบัตรเครดิตที่ผมเจอแล้วว่าเราไม่ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมเวลาจ่ายก็คือเป็นของ SCB นะครับ ก็เข้าไปจ่ายได้โดยที่เราไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมนั่นเอง ส่วนเพื่อนๆเจอบัตรไหนที่ไม่เสียค่าธรรมเนียมด้วยก็คอมเมนต์บอกกันบ้างนะครับ แต่ว่าตัวอย่างวันนี้จะลองดูให้เป็นการจ่ายบัตรเครดิตของธนาคารกสิกรไทยนะครับ วิธีการเหมือนกันหมดนะครับ เราก็แค่เลือกที่ธนาคารที่เราต้องการนะครับ แล้วก็เราเปิด คิว อาร์ code ที่เราต้องการจ่ายขึ้นมา บัตรเครดิตก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับในส่วนของการจ่ายเงินนะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะจ่ายได้อาทิตย์ละ แปดร้อย บาทนะครับ แต่ว่า หนึ่ง เดือนเนี่ยเราจะได้แค่ ห้า ครั้งนะ
ต่อหนึ่งบัตรเครดิตนะครับ แล้วก็หนึ่งอาทิตย์เนี่ยเราจ่ายได้สองรอบก็คือรอบแรก ห้าร้อย บาท แล้วก็รอบที่สอง สามร้อย บาท รีเซ็ตทุกวันจันทร์ตั้งแต่เที่ยงคืนเป็นต้นไป
เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้ใช้ ห้าร้อย บาท สี่ ครั้ง แล้วก็ สามร้อย บาท หนึ่ง ครั้งนะครับ จำนวนที่เราจะลดได้เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการใช้ ห้าร้อย คอยนะครับ ให้เราเลือกจำนวนเงินตรงนี้ที่ สองพัน บาท หลังจากนั้นกดดำเนินการต่อ ถ้าเรามีคอยเกิน ห้าร้อย คอยนะครับ ตรงนี้เราสามารถเลือกแล้วเขาจะลด ห้าร้อย คอยก็คือ สองพัน บาทเนี่ยเราจ่ายที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท จากนั้นดูลองดูโค้ดส่วนลดนะครับ บางทีเราก็มีลดได้เพิ่มอีกนะครับ ก็เพิ่มเข้าไป จากนั้นเราก็เลือกวิธีชำระเงิน เสร็จเรียบร้อยนะครับ เรากดชำระตรงนี้เราก็จะจ่ายเงินจริงๆแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
แต่ว่าได้เงินเข้าในบัตรเครดิต สองพัน บาท
แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ กับการใช้ Coin Shopee แทนเงินสด ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ